สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงของการที่จะลอตเตอรี่ออกนะครับ เราก็ มาดำเนินในจังหวะที่กำลังจะออกพอดีนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ ที นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเหรียญนะครับสำหรับหุ้นก็คือราคาก็อยู่ที่ลบ สองจุดสองสอง นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหกจุดศูนย์หก จุดนะครับเซ็ตนะครับ ก็ยังคงเป็นสีแดงนะครับก็ sideway ลงมาด้านล่างนะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับก็ยังคงจ่ออยู่ไม่เกิน แปดสิบ นะครับก็อยู่ราวๆ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ The Brent Spot ก็อยู่ แปดสิบจุดเจ็ดห้า ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ราคานะครับของค่าเงินบาทกับค่าเงินเยนนะครับ ก็แข็งค่าขึ้นมานะครับแต่ว่าราคาเงินเยนนั้นรู้สึกว่า เดิมทีนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ ส่วนค่าเงินบาทนั้นเดิมทีก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหก ตอนนี้ก็เป็น สามสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง นะครับก็ถือว่าอ่อนค่าขึ้นมาแต่ก็ยังคงแข็งค่าขึ้นนะครับเสร็จแล้วเราจะไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับในวันนี้นั้น เราก็ยังคงยืนยันในการสแกนหุ้นหาหุ้นที่ จะเติบโตขึ้นไปในอนาคตนะครับเราก็เข้าไปที่การสแกนหุ้นปรากฏว่าไม่โดนตัวไหนเลยนะครับซึ่งคราวที่แล้วเราก็จะมีนุสาแล้วก็ มี อนันต์นะครับในการที่ของคลิปก่อนหน้านะครับ ทีนี้เราก็จะมาลดข้อบางข้อที่มันดูเข้มงวดเกินไปนะครับถือว่ามันเข้มงวดเกินไปก็จะเป็นตัว เอ็ม เอ ซี ดี อี เอ็ม เอ นะครับจาก สองวันเราก็ให้เป็นห้าวันแล้วกันคือต้องสูงกว่า อี เอ็ม เอ ห้าวันนะครับ แล้วก็ต้องสูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันแล้วก็ต้องมีราคามากกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ แล้วนะครับก็มาที่ตรง อาร์ เอส ไอ ก็ใช้ สิบสี่ วันนะครับต้องมีราคา อาร์ เอส ไอ ตั้งขึ้นไปตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบห้า นะครับ แล้วก็มีวอลลุ่มตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็เรียงราคาลงมานะครับกด save กด run screen นะครับซึ่งก็จะมีตัวเดียวนะครับที่เข้ามาใน จังหวะนี้นะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับนั่นก็หมายว่าหุ้นตัวนี้ทรงคุณค่าแล้วก็ เป็นแนวโน้มที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับเนื่องจากว่านะครับ ถ้าเราเห็นเราดูนะครับก็จะเห็นว่าหนึ่งนะครับอยู่ต่ำกว่าเส้นห้าวันนะครับคือว่ามีราคามากกว่าเส้นห้าวันสองนะครับมีราคามากกว่าเส้นยี่สิบวันนะครับแล้วก็สามมีราคามากกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับทีนี้เราก็มาดู การดำเนินงาน ตาม step ของเขาก็คือ อาร์ เอส ไอ นั้น ก็อยู่ที่ จังหวะ หกสิบ นะครับ หกสิบ นี้ก็คือว่าอยู่ในกรอบแล้วก็ หกสิบ นี้ก็หมายว่าราคาจะพุ่งยาวขึ้นไปได้นะครับ ดูนะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบ ขึ้นมา ก็มีราคาที่จะพุ่งกระโดดขึ้นมาได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเรื่องของ volume นะครับ เดี๋ยวเราลบออกไปนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ volume นะครับ volume ก็รู้สึกว่า volume เข้าเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่า เป็นสัญญาณการชะลอตัวของ set นะครับ ถ้า set นะครับมีการชะลอตัวนะครับ ราคาหรือ volume ต่างๆ ก็ยังคงจะไม่รีบผลีผลามเข้ามาในหุ้นแต่ละตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้นั้นมี volume อย่างที่เราเซตไปแล้วก็คือมีตั้งแต่แสนเจ็ดขึ้นไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ใส่ในองค์ประกอบนะครับ ทีนี้ส่วนนี้ก็คือว่าเรายังคงขาดนะครับ ขาด Bollinger Band นะครับ เราใส่ Bollinger Band เข้าไป ขาด Linear Regression เราใส่ Linear Regression เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของของเขานั้นก็คงเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาดูที่ราคานะครับ หมายความว่าตอนนี้นั้นราคานั้นค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะ มี gap ให้เหลือนะครับ ก็คือ gap ในการสร้างจังหวะและโอกาสนะครับของการเดินทางของราคานะครับ ตอนนี้ราคานั้นอยู่ที่บริเวณนี้นะครับอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยครับ ก็จุดที่ทำกำไรของตัวนี้ก็คือในอนาคตเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของเขาก็คือบริเวณนี้ก็คือ สี่บาทยี่สิบ กว่าๆนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ราคาคือกำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีหุ้นหนึ่งนะครับที่จะทำกำไรให้กับทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ท่านนักลงทุนจะลงทุนหรือหรือเก็งกำไรหรือเปล่านะครับ เรามาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับถ้านักลงทุนถ้าท่านเห็นพ้องไปด้วย ท่านก็สามารถที่จะไปวางแผนแล้วก็ลงทุนนะครับ แต่ว่าเราทั้งหมดทั้งมวลเราไม่ได้ นำหุ้นตัวนี้มาชี้ประเด็นให้ท่านเข้าใจว่าเป็นหุ้นเด่นหุ้นดังหุ้น อะไรนะครับ แต่ว่าให้ท่านดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบเข้าไปนะครับถึงค่อยตัดสินใจนะครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นในความเสี่ยงท่านต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าสิ่งที่ท่านจะเสี่ยงไปกับเรานั้น มันมีความ แน่นอนหรือว่ามีความชัวร์ในการทำกำไร อย่างเช่นระหว่างกำไรที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดเก้าสอง นะครับ แล้วมันก็จะทำกำไรให้กับทุกคนไปที่ราคา สี่จุดสองหนึ่ง หรือ สี่จุดสองสอง อะไรพวกนี้นะครับ ท่านก็ต้องดูว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างที่เราว่าให้ไว้หรือเปล่านะครับ มี อาร์ เอส ไอ เสร็จก็ต้องมี เอ็ม เอ ซี ดี ใช่ไหมครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ใส่ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ดูจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นมานะครับ ชี้ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ยังคงไม่ถึง เจ็ดสิบ นะครับ คือถ้ามันถึง เจ็ดสิบ มันจะเป็นจุด overbought เพราะฉะนั้นเมื่อ overbought มันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา แต่ตอนนี้มันยังคงขาด มีโอกาสที่ขึ้นต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ถึงจุดนี้ก็ยังคงมีโอกาสที่ราคานั้นจะ sideway ขึ้นไปได้นะครับ ทุกท่านครับ ทีนี้นะครับในโอกาสที่เราเห็นนักลงทุนชาวไทยนั้น ไม่มี volume เข้านะครับ แต่เราถ้าเราดูนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ก็คือ เอ็น วี ดี อาร์ นะครับ volume ของ เอ็น วี ดี อาร์ นี่เห็นจะเห็นว่าเขาก็เข้าเป็นจังหวะเช่นเดียวกัน แล้วก็ออกเป็นจังหวะเช่นเดียวกันนะครับ ก็หมายความว่าตอนนี้ก็คือว่า จังหวะที่เขาเข้านั้นนะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ที่เขาเข้ากันนะครับ ก็จะเห็นว่านักลงทุนชาวไทยเข้านักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับ ราคาก็เลยค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับแล้วก็แกะรอยจากการเข้าของนักลงทุนนะครับ volume นี่สำคัญนะครับ แล้วก็ดูจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็เป็นจังหวะขึ้นพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นราคาก็สอดคล้องกันนะครับ ก็หมายความว่าตัว WHA นั้นจะมีโอกาสที่จะทำราคาค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ sideway up ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเราจะยืนยันความถูกต้องของเรา เราต้องเข้าไปดูที่ time frame week นะครับ ว่าจังหวะของ WHA นั้นใน time frame week บอกว่ายังไงนะครับ ก็บอกว่าเออยังคงมีจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ จังหวะการเดินของอตัว linear regression ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกัน ดู เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ดู อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นไปจนชนชน overbought ก็คือจุด ที่จะย้อนกลับลงมานะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้น แล้วก็มี volume ออกนะครับ มี volume ออกก็หมายความว่าตอนนี้เหมือนกับว่าราคาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับ ถึงจุดสูงสุดของเขาแล้วนะครับ ทีนี้ราคาเขาก็จะค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ ราคาก็จะค่อย เลื่อนลงมานะครับ เราก็ประเด็นก็คือว่าเขาจะมีราคาเลื่อนเลื่อนลงมานะครับ มีราคาค่อยๆลงมาด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้อง ต้องทำใจนิดนึงนะครับว่าพอเขาขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของ linear regression เขาก็ต้องโค้งลงนะครับ เขาก็ต้องโค้งลงตามที่เราได้เคยเรียนให้ท่านทราบนะครับว่า ในการเดินทางของราคาเนี่ยมันจะต้องอยู่ขึ้นอยู่กับตัวขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว ราคานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในกรอบของ linear regression นะครับ เมื่อต่ำสุดมันก็จะขึ้นสูงสุด สูงสุดก็จะต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาลงมาต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปสูงสุด พอขึ้นไปสูงสุดเสร็จเขาก็จะลงมาต่ำสุด แต่ว่ามันเป็นการต่ำที่ยก low ยก high นะครับ สมมติว่าต่ำตรงนี้แล้วก็มายก high ตรงนี้ก็คือทำ new high ใหม่นะครับ ก็คือมาทำ new high ใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะคือก็สุดท้ายแม้ว่าเขา sideway down ลงมานะครับ เขาจะ sideway down ลงมาก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สุดท้ายยังไงเขาก็ต้องย้อนกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นช่วงจังหวะระยะเวลานะครับ ก็คือ อ่าเป็นเป็นโอกาสพอดีนะครับว่าถือว่าเราไม่ได้ซื้อของแพงนะครับ ก็คือว่าเขาจะค่อยๆ sideway down ลงมา เราก็แค่มารอตรงจุด จุดที่มันต่ำสุดแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเรารอจังหวะนั้นได้ใช่ไหมครับทุกคนครับ ไหนลองลองดูที่ time frame ใหญ่ๆ ขึ้นไปซิดู time frame month ซิจะเป็นยังไงบ้างโอกาสของ time frame month นั้น ชี้ให้เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ก็ถ้าเป็น time frame มันเขาก็บอกว่า ยังคงทำกำไรได้ต่อไปได้อีกนะครับ มีช่องทำกำไรระหว่างตรง ที่ปัจจุบันนะครับถึงขอบเขตสูงสุดของ linear regression นะครับ มีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปได้อีกนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจาก time frame month นี่ยังมี อาร์ เอส ไอ นั้นชี้ขึ้น มี เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น volume ไม่เข้านะครับ แต่ว่าลักษณะของการ take เอากำไรนั้นก็ยังคงมีอยู่นะครับ ระหว่างนั้น volume นักนักทุนชาวไทยกับนักทุนชาวต่างประเทศนั้นไม่เข้าไม่ให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในการนักลงทุนทั้งภายในและภายนอกประเทศเขามองข้ามตัวนี้ไป เพราะฉะนั้นจุดนี้เราต้องจะสังเกตดีๆนะครับ ว่าเราจะทำกำไร ถ้าเกิดเราเข้าที่ต่ำสุดตรงนี้นะครับ ราคาที่ สอง บาทกว่าๆนี้ก็ถือว่า เป็นจุดที่ลงทุนได้ดีมากนะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูในการ ในการทำงานของเขานะครับ จะเห็นว่าเขานั้นมีการค่อยๆขยับทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ จะขอยกตัวอย่างนะครับ เราเข้าไปดูใน view code นะครับ เข้าไปดูใน view code ของเขานะครับ view code นะครับตรงกลางนะครับ กดเข้าไปใน view code นะครับ เราก็จะมาดู ลักษณะของการทำงานเขาแม้ว่าตอนนี้ราคาหุ้นจะจะมีขึ้นหรือจะอะไรต่างๆ ก็ตาม แต่ว่า ถ้าเรามาดูใน view code เราจะเห็น story ของเขานะครับ ว่า story ของเขานั้นนะครับมีการทำงานแล้วก็มีพลังบวกนะครับ แล้วก็ทำกำไรได้ให้กับบริษัทของตัว ดับเบิลยู เอช เอ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จังหวะในการ สามไตรมาสสองไตรมาสนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เพื่อยืนยันให้นักลงทุนท่านได้เห็นนะครับว่าการดำเนินงานของของ ดับเบิลยู เอช เอ นั้นเป็นเช่นไรนะครับอันนี้นี่ไตรมาส เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ดูแบบฟอร์มของ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ สอบทานแล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จท่านก็จะเห็นว่าการดำเนินงานนั้นทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ หก เดือนนะครับ ก็คือ สอง ไตรมาสนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ สาม ไตรมาสนะครับ แล้วก็อยู่นอกวงเล็บก็คือเป็นกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นปี หกสี่ นั้นก็ทำกำไรมาได้ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ว่าปี หกห้า นั้นทำกำไรขึ้นไปถึงหนึ่งล้านสองนะครับ นี่คือบทสรุปของการดำเนินงานที่มีกำไรมาโดยต่อเนื่องนะครับ โดยเปรียบเทียบกับ หก เดือนที่ผ่านมาก็ปี หกสี่ นั้นก็ทำกำไรมาแสนหก ปี หกห้า ก็ทำกำไรไป สองแสนแปด ให้ สองแสนห้า แปด แปดพัน นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ดับเบิลยู เอช เอ นั้นเริ่มมาเริ่มบวกมาโดยตลอดนะครับทำกำไรให้กับตัวเองมาโดยตลอดนะครับ ถ้าเราไปดู Market Cap ของเขาก็ขยับขยายขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในการซื้อการขายของหุ้นนั้นคือเหมือนกับเขาว่า ไม่ค่อยเก่งในการ present เรื่องหุ้นนะครับ เราก็ไม่ได้สนใจให้ความสำคัญกับการ ใช้ใช้เงินทุนจากหุ้นนะครับ เพราะว่าเขามีบริษัทในการระดมทุนส่วนตัวเองนะครับ ในการค้าการขายทำธุรกิจทำซื้อมาขายไปของเกี่ยวกับที่ดินนะครับหรือหรือสิ่งอื่นๆหลายๆสิ่ง แล้วก็ ทำกำไรด้วยการลงทุนสร้าง สร้างสร้างบริษัทขึ้นมาที่แตกแขนงออกไปนะครับ เราก็ยกตัวอย่างหลายๆตัวก็จะเป็นเช่น W หรือ W up แล้วก็ W R I R W หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ WHA นะครับซึ่งนะครับเขาก็สามารถที่จะทำกำไรเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรามาดูกันนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมานั้นเขาบวกไป สิบสามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นเขาก็ บวกขึ้นไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าการทำกำไรก็มีโอกาสที่จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วน พี อี ของเขานั้นก็น้อยเพียง สิบแปด เท่านะครับก็ถือว่า สามารถที่จะคือปีจุดเขาเรียกจุด margin จุดคุ้มทุนนะครับคืนทุนได้อย่างรวดเร็วถ้าลงลงทุนวันนี้ก็อีก สิบแปด ปีนะครับ ก็สามารถ นับถึงได้กำไรทั้งหมดเราก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนแต่จริงๆบริษัทเขาก็แบ่งแบ่งแบ่งสรรปันส่วนหรือปันปันผลนะครับได้ ได้ได้พอประมาณนะครับ คือจริงๆเขาแตกเป็นหลายเป็นแตกหลายๆเป็นแตกหลายๆหุ้นนะครับแต่ละหุ้นเขาก็มีการแบ่งสรรปันส่วนกันนะครับแล้วแต่ละหุ้นเขาก็มีการทำกำไรกันนะครับ แล้วก็ ถ้าจะยกตัวอย่างนะครับขออนุญาตยกตัวอย่าง WHA อาร์ ไอ ก่อนนะครับ ไอ อาร์ นะครับ WHA ไอ อาร์ นะครับดูนะครับว่าเขาทำกำไรมายังไงนะครับรู้สึกว่าในการทำกำไรของหุ้นของเขาเขาจะไม่ค่อย ฟู่ฟ้านะครับรู้สึกว่าจะไม่มีคนเล่นหุ้นหรือเล่นหุ้นเป็นเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเป็นบริษัทที่เป็นทุนให้กับ ของของทั้ง WHA เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็น เป็นบริษัทเกี่ยวกับการเช่าที่อาคารต่างๆนะครับเป็นระยะเวลามาเนิ่นยาวยาวในเนิ่นเนิ่นนานยาวมานะครับก็เป็น WHA แล้วก็ซึ่งเป็นกลุ่มทุนอีกกลุ่มหนึ่งให้กับ WHA ไอ ดี นะครับถ้าเราดูจากแนวโน้มของราคาหุ้นเขาก็จะเห็นว่า สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สองจุดเจ็ด นะครับเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งจุดสาม นะครับเดือนที่ที่ผ่านมาก็เพิ่งบวกไป หนึ่งจุดสามเก้า แล้วก็ยังไม่มี พี อี นะครับแต่มี yield อยู่ แปดจุดสามเจ็ด นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตาดูนะครับแล้วก็จะทำกำไรให้กับตัวเองนะครับโดยเข้าไปดูที่ W ก็คือไปเข้าเข้ามาดูที่ News นะครับดูที่ News นะครับแล้วก็เข้าไปดูที่ งบการเงินของเขานะครับที่ตอบแทนก็คือ W I F สี่สิบห้า นะครับนี่ที่นี่นะครับ F สี่สิบห้า ดู F สี่สิบห้า ของเขาตัวนี้ก่อนนะครับจะเห็นว่าเขาทำกำไรมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นั้นปี หกสี่ นั้นก็ทำกำไรไปได้ ห้าแสนนะครับส่วนปี หกห้า นั้นก็ทำกำไรลดลงเหลือ สามแสนนะครับเดี๋ยวเราดูทีละตัวไปนะครับเกี่ยวกับ WHA นะครับดู WHA ตัวนี้แล้วก็ดู WHADI นะครับมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาอาจจะยังไม่จดทะเบียนแต่ว่าตัวที่จดทะเบียนก็คือ WHA Up นะครับดูตัวนี้นะครับดูตัวนี้ก็เข้าไปดูที่ มีการปันผลนะครับ ถือว่าปันผล ศูนย์จุดศูนย์หก ต่อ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 หุ้นก็ถือว่า ให้ให้ให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ เราก็ต้องไปดู เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ผลการดำเนินงานของเขาทำไมถึงตอบแทนในหุ้นแต่ละหุ้นได้ตั้ง ศูนย์จุดศูนย์หก บาทนะครับต่อหุ้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการยังไม่ขาดทุนนะครับ เพียงแต่ว่ามีการทำกำไรลดน้อยถอยลงแค่นั้นเอง ก็ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าปี หกสี่ นั้นก็ทำกำไรเป็น ห้าแสน กว่า ปี หกห้า ก็ทำกำไรลดลง สามแสน กว่านะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ในเครือก็เลยทำให้ผลการดำเนินงานทำกำไรนั้นลดน้อยลงของในเครือ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าหลายคนถ้าเกิดเพ่งเล็งตรงตรงราคาของหุ้นตัวนี้ก็อาจจะทำให้มีการลดน้อยถอยลงนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเราดูภาพโดยรวมของ ดับเบิลยู เอช เอ วา อัพ นะครับ ก็จะเห็นว่ามี พี อี เพียง สามสิบสามจุดศูนย์แปด เท่านะครับ มี yield หกจุดสามหนึ่ง นะครับ yield yield มากกว่า หนึ่ง ก็ถือว่า เป็น เป็น yield ที่ดีนะครับ แล้วก็ค่าตอบแทนต่อหุ้นนะครับ ต่อตัวก็ อี พี เอส ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แต่เขาก็มีการปันผลอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ และอีกตัวนึงก็ ถ้าไปดูกราฟของเขานะก็จะเห็นว่าจังหวะของการ ลงทุนหรือการที่จะทำกำไรจากตัวนี้ก็ค่อยๆขยับขยายขึ้นมานะครับ ค่อยๆทำกำไรให้กับ ราคาหุ้นนะครับ ก็มีหลายตัวที่เขายังอ่อนด้อยในการที่เขาเรียกอะไรนะฟื้นฟูหรือว่าโปรโมตตัวเองให้เห็นว่าจังหวะของการทำกำไรของบริษัทนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เราก็เลย เล็งเห็นว่าจริงๆ แล้วตัวนี้ ดับเบิลยู เอช เอ นี้ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ หลายๆตัวประกอบกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ไอ อาร์ ไม่ว่าจะเป็น up นะครับ หรือจะเป็นอีกหลายตัวนะครับ หลายๆสิ่งหลายอย่างมันก็เป็นเป็นตัวลูกตัวแม่กันนะครับ เมื่อองค์ประกอบพวกนี้หล่อหลอมกันเข้ามา เพราะฉะนั้น จังหวะของมันก็ค่อยๆทำกำไรก็คือว่า หุ้นแสดงให้เห็นว่าหุ้นตัว ดับเบิลยู เอช เอ นั้น มีตัวลูกหรือมีเครือข่ายอยู่ หรือเป็นเขาเรียก ดับเบิลยู เอช เอ Group นะครับ เป็นกรุ๊ปนะครับ เพราะฉะนั้นในกรุ๊ปของ ดับเบิลยู เอช เอ ก็มีความ เติบโตและขยายใหญ่นะครับ ก็มีความมั่นคงนะครับ ถ้าฉะนั้นเพราะฉะนั้นราคาตอนนี้ก็คือมันยังคงมีโอกาสที่จะลงมาต่ำกว่าเดิมนะครับ เราต้องฉวยโอกาสดูนะครับว่าเราไม่ต้องการให้ราคาหุ้นมันไม่สูงแล้วเราไปซื้อราคาที่สูงนะครับ เราก็รอแค่ราคาในตลาดที่ทุกคนยังไม่รู้กันนะครับ เราก็ถ้าเราซื้อที่ลงมาที่ สาม บาทถ้วนๆหรือ สอง บาทกว่าๆนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี จังหวะที่ถือว่าเราลงทุนต่ำๆแล้วก็ถ้าเกิดเราจะเป็น วี ไอ ที่ดี แล้วเราก็รอปันผลของ ดับเบิลยู เอช เอ หรือไปรอปันผลของตัวเมื่อสักครู่ก็คือ W ตัว WHAUP ก็ได้นะครับ เขาก็จะมีการปันผลแล้วก็ตัว ดับเบิลยู เอช เอ ไอ อาร์ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราเอาไป เราอาจจะลงทุนในหุ้น สาม ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นความมั่นคงในอนาคตของเรานะครับ ถ้าเกิด WHA เขาปีหน้าเกี่ยวกับ บี วาย ดี นะครับเขาก็จะมาสร้างธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็ WHA ก็ sign contract ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเซ็นรับเซ็นสร้างโรงโรงงานให้กับ W ของ บี วาย ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการขายเขาเรียกอะไรนะ หลังคานี่ก็จะเป็นซันรูฟนะครับ หมายว่าเขาก็มีการสร้างหลังคานวัตกรรมของเขานะครับ สร้างสร้างหลังคาใส่ ขายซื้อ คือผลิตไฟฟ้าใช้เองนะครับ ขายให้กับ สำหรับขายให้กับ ผู้ที่มาตั้งโรงงานด้วย ราคาของไฟฟ้าถูกลงนะครับ ก็ทำให้ต้นทุนหลาย ๆ อย่างก็ถูกลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโรงงานคือคือถ้าเป็นบริษัทที่จะมาลงทุนเขาต้องการสิ่งถูก ๆ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ดึงดูดให้ WHA นั้นดึงคนเข้ามาอยู่ใน อาณาจักรของเขานะครับ ก็คือ Industrial ก็คือโรงงานเกี่ยวกับ Industrial นะครับ ก็คือตัวเหมราชใช่ไหมครับ หรืออะไรสักอย่างนี้แหละครับของ ของตัวนี้เนี่ยที่มี Market Cap อยู่ สามสี่ หมื่นกว่ามา มีมีมีความเติบโตอยู่ สามสี่หมื่น สามสี่หมื่นล้านนะครับ ของของตัวโรงงานของ ที่เป็นสวนอุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เราต้องให้ความสนใจและให้ให้ลองไปศึกษาค้นคว้าดูนะครับ ว่าเขาได้มายังไงอะไรยังไงนะครับ เราก็จะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบประมาณนี้นะครับ แต่แล้วตอนนี้ก็คือเราแค่แค่จ้องว่าเมื่อไหร่ราคาจะลงมาต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าราคาต่ำกว่านี้เราก็จะเข้าไป ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วก็ทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ WHA นะครับนี่ทั้งหมดทั้งมวลก็เรานำมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ เป็นตุเป็นตะเป็นอะไรมากมายเลยนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่ามันผิดไปหรือว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราเล่า ท่านก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่า WHA เนี่ยเป็นอย่างที่เราว่าไว้หรือเปล่า แล้วก็นักลงทุนทุกท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ใช้สติสตังค์แล้วก็ อย่าให้ใครมาจูงจมูกนะครับว่า เราต้องไปเข้าลงทุนตัวนี้เอาไว้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านต้องใช้สติสตังค์ของท่านนะครับ เพื่อลงทุนนะครับเราก็ดูแนวโน้มการทำกำไรของเขา แต่ว่า จริงๆเรา สนับสนุนให้นักลงทุนนะครับมองหุ้นนะครับที่มีจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ คือ มี ตัวนี้นะครับก็คือตัวตัว linear regression เนี่ยนะครับ ให้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เหมาะสมที่จะเก็บไว้ ในพอร์ตของตนเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราก็เรียนให้ท่านทราบนะด้วยความเคารพด้วยความ รักนะครับ ก็อยากให้ท่านได้แต่สิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองนำ WHA ไปศึกษาดูด้วยตัวเอง แล้วท่านก็ลองวางแผน ในการที่จะลงทุนนะครับ ก็เพื่อตัวท่านเองนะครับ เราก็แนะนำแต่สิ่งดีๆให้กับทุกคนนะครับ ส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีท่านก็ลอง รับฟังไปแล้วก็นำไป หาสาเหตุหรือไปแคะเกาหรือสะกิดปัญหาออกมาให้มันเจอนะครับว่าสิ่งที่เราแนะนำไปมันเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับอะไรที่เป็นปัญหาหรืออะไรที่ไม่เป็นปัญหาท่านก็ลองไป ไปสืบค้นดูนะครับอย่าเชื่อเรานะครับ เพราะว่า เราก็เหมือนกับเป็นข่าวลืออีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องเชื่อเรานะครับเราย้ำหลายหนนะครับว่าไม่ต้องเชื่อเราให้เชื่อใจท่านเองแล้วท่านก็สามารถที่จะค้นคว้าหาข้อมูลได้นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันอยู่ที่ในมือของท่านนะครับหรืออยู่ที่หน้าของท่านเพราะว่าท่านสามารถที่จะซื้อจะขายหรือสามารถที่จะค้นคว้าข้อมูลได้นะครับดูว่าเราพูดจริงหรือเราพูดเล่นหรือเราโกหกหรือเปล่านะครับท่านก็เข้าไป search ใช้ Google Search หรือใช้อะไร search ที่ท่านถนัดนะครับแล้วก็ ดูว่าสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องล้อเล่นหรือเรามากุให้ท่านได้เห็นนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับเราก็อยากจะฝากท่านเอาไว้นะครับถ้าเกิดท่านชอบใจคลิปนี้นะครับท่านก็กรุณาแชร์นะครับหรือถ้าท่านยังไม่กดถูกใจท่านก็กรุณากดถูกใจหรือถ้าท่านยังไม่กด subscribe ท่านก็กรุณากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับแล้วก็ฝากท่านกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาถ้าเกิดท่านยังไม่เคยสมัครสมาชิกก็กรุณาตัดสินใจเพราะว่า channel เรานั้นก็จะนำแต่สิ่งดีๆถึงแม้ว่า บางครั้งบางอย่างมาท่านก็อาจจะมองไม่เห็นว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าเรารับรองว่าต้องเป็นสิ่งดีๆให้กับทุกท่านแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเล่นสั้นเล่นยาวเล่นเป็น วี ไอ หรือเป็น เป็น Day Trade นะครับเราก็มีให้กับทุกท่านนะครับส่วนจริงๆเราจะสนับสนุนให้เล่น Day Trade มากกว่านะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถสั่งซื้อสั่งขายได้จากมือถือหรือจากแท็บเล็ตของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะง่ายในการซื้อจะในการขายทำกำไรแบบนี้มันจะได้เร็วจะได้รวยเร็วดีกว่านะครับเพราะชีวิตเรานั้นไม่ได้ยาวนะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเราก็จะเรียนให้ท่านทราบนะครับว่า ให้ท่านใช้เป็น mindset ที่ดีนะครับก็คือว่า เราจงทำวันนี้ให้เหมือนกับวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับยังไงก็ไปพบกันในคลิปถัดไป อย่าลืมทำกำไรแล้วก็รักษาชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับท่านที่เคารพครับสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.